เขากลับมาแล้วครับกับเจ้า Acer Nitro รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ใช้ CPU รุ่นใหม่ล่าสุด Ryzen 9 8945HS เป็น CPU ระดับท็อปจากทาง AMD นะครับพร้อมทั้งการ์ดจอเนี่ยเขายังคงใส่ RTX 4060 ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ายุคนี้เนี่ย 4060 มาแรงมากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ Entry ที่สามารถรันในส่วนของตัว AI เพื่อให้ภาพเนี่ยมัน upscale ได้แล้วก็รัน frame rate ได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยพอมาได้ CPU ใหม่มา body ใหม่มาเนี่ยมันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับสำหรับด้านข้างของผมตอนนี้เนี่ยคือเจ้า Acer Nitro 16 นะครับ เป็น notebook Gaming จากทาง Acer นะครับ ซึ่งต้องบอกกันตรงๆว่า Acer Nitro เนี่ยมันก็มีประวัติมาค่อนข้างยาวนานมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยต้องฮิตกันมากๆกับ notebook Gaming ราคา 20,000 กว่าบาทหมื่นไปปลายๆไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ แต่ก็ต้องบอกกันตรงๆครับว่ายุคนี้เนี่ยโอ้โห notebook แพงขึ้นเรื่อยๆ อุปกรณ์คอมแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิ่งเครื่องนี้เนี่ยใส่ CPU ตัวท็อปขึ้นมานะครับ ราคาเครื่องนี้ก็เลยดีดไปถึง 55,990 บาท แต่การที่คุณจะจ่ายขนาดนี้เนี่ย อันนี้ผมบอกกันเลยว่าคุณจะได้ของที่มันค่อนข้างดีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ผมขอพามาดูในส่วนของตัว body กันก่อนละกันนะครับ ตัว body ของเครื่องตัวนี้เนี่ยมีการปรับมาใหม่เกือบหมดเลยนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นตัวโลโก้ Nitro นะครับที่เป็นตัว N นะครับ แล้วก็ตัวฝาของเขาเนี่ยจะเป็นแบบผิวสัมผัส material ที่ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวบานพับจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็น 2 ข้อด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราสามารถโยกเปิดปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวบานพับ แล้วก็ช่องระบายความร้อนช่องระบายอากาศเนี่ย อันนี้มีการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทาง Acer Nitro เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของเขา แต่รอบนี้เนี่ยพอเป็น AMD สติกเกอร์เนี่ยถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ พอมันเป็น AI เนี่ยเขาจะใช้ตัวสติกเกอร์ที่มันเป็นดำส้ม เขาก็เลยทำธีมของตัว notebook เนี่ยให้มันกลายมาเป็นดำส้มนั่นเองครับ ก็มันจะเป็นสีส้มที่ไม่ใช่สีส้มทึบ แต่เป็นสีส้มที่แบบใสๆโปร่งแสงมองเห็นได้นะครับ ก็จะมีช่องระบายความร้อนเนี่ย2ช่องขนาดใหญ่อยู่นะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนในส่วนของตัวการ์ดจอแล้วก็ CPU นั่นเอง ในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีตัว DC adapter นะครับ ตัว HDMI นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ต USB Type C นะครับที่สามารถเชื่อมต่อออกสู่หน้าจอได้ทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกัน ก็พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาค่อนข้างครบมาก พร้อมที่จะเอาไว้ใช้งานกับการต่อหน้าจอคอมหรือว่าตั้งโต๊ะได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านขวามือครับก็ยังคงมีรูระบายความร้อนมาให้ 1 รูนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว USB Type A อีก 2 ช่องด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้ครบเลย แล้วก็ไฟบอกสถานะพร้อมทั้งในส่วนของตัวที่ล็อก notebook นะครับ ด้านซ้ายครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนเช่นเดียวกัน ก็อย่างที่บอกพอมันเป็น gaming รูระบายความร้อนให้มาแบบครบทุกด้านนะครับ อันนี้ก็คือ 4 ช่องตามมาตรฐานเลยสำหรับ notebook Gaming แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ จะมีตัวพอร์ต LAN RJ45 พร้อมทั้งตัว USB Type A แล้วก็ช่องนี้นะครับ จะเป็นตัว Micro SD Card Reader พร้อมทั้งในส่วนของตัวนี้แจ็ค 3.5 มิลนะครับ เป็นแบบ Combo Jack เอาไว้เสียบหูฟังแล้วก็ตัวไมโครโฟนได้นะครับ ก็รูเดียวใช้งานได้ครบเลย ใครที่มีแบบพวกหูฟังของสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถเสียบเข้าในส่วนของตัว notebook เครื่องนี้พร้อมใช้งานนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอแน่นอนพอมันเป็น Nitro 16 มันจะไม่ใช่หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วแล้ว แต่ตัวนี้จะเป็นจอแบบ 16 นิ้วนะครับ ซึ่งความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2560 คูณ 1600 นะครับ หน้าจอของเขาเนี่ย 165 Hz ได้ sRGB 100% นะครับ ใครที่แบบว่าต้องการเล่นเกมเอาสีสดๆด้วยนะครับ ไม่เอาแบบจอเฮิร์ตสูงและสีซีด เครื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ พร้อมกับในส่วนด้านบนตรงนี้ เขาจะมีตัวกล้องเว็บแคมมาให้นะครับ พร้อมไมโครโฟนมีมาให้ครบๆเลยนะครับแล้วในส่วนของตัวจอตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอีกนิดนึง พอเขาใช้การ์ดจอ NVIDIA เนี่ยเขาก็เลยใส่ตัว NVIDIA G-Sync มาที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ดังนั้นใครที่แบบว่าต้องการใช้ฟังก์ชันให้มันครบ เครื่องนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์เลย ต่อมานะครับเรามาดู Layout ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างละกัน รอบนี้ Acer Nitro ก็เปลี่ยนจริงๆครับ ไม่ใช้คีย์บอร์ดขอบสีแดงแล้ว ไม่ใช้คีย์บอร์ดขอบสีขาวขุ่นแล้วนะครับ มันทำให้ดูอินเตอร์ให้ดูล้ำมากยิ่งขึ้น โดยการเขาใช้เป็นแบบเหมือนโปร่งแสงมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ไฟ RGB เนี่ยมันดูส่องสว่างแล้วก็เด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านบนตรงนี้ครับยังคงมีปุ่มนะครับที่สามารถปรับโหมดเอาไว้ได้ใครที่แบบว่าซื้อ notebook มาเฮ้ยเครื่องมันไม่แรงเท่ารีวิวเลยกดปุ่มนี้ครับ มันจะมีการเด้งตัวซอฟต์แวร์ NitroSense มานะครับ เราสามารถปรับโหมดได้ Turbo Mode not available อันนี้คุณจะต้องเสียบตัว Adapter Charge นะครับ ซึ่ง Adapter Charge ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ 1 ฝ่ามือกำลังไฟเนี่ยจะอยู่ที่ 230 วัตต์ด้วยกัน ถ้าคุณไม่เสียบ Adapter Charge เนี่ยจะไม่สามารถเปิดตัว Turbo Mode ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติคุณจะใช้งานโหมดอื่นเนี่ย อันนี้คุณก็สามารถกดปรับตั้งค่าได้นะครับ ผมก็จะสามารถเปลี่ยนในส่วนของตัวโหมดของเครื่องตัวนี้ได้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีในส่วนของตัวรูนะครับ รูลำโพง รูระบายความร้อนนะครับ ซึ่งรองรับในเรื่องของตัวระบบเสียง DTS-X นะครับ ใครที่ต้องการแบบดูหนังฟังเพลงให้เสียงแบบอวบอิ่ม เอาไว้ต่อลำโพงแยก หรืออะไรต่างๆ อยากใช้ลำโพงของตัวเครื่อง เขารองรับฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ แล้วก็พอเป็น notebook ไซส์ 16 นิ้วเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัว numpad นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกลัวว่า เฮ้ย พิมพ์ตัวเลขอยู่ตึ๊ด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  ไปโดนปุ่มปิดเครื่องมันจะ shutdown ไม่ต้องกลัว เพราะตัวนี้นะครับ ถ้าคุณไม่กดค้างคอมพิวเตอร์จะไม่ดับนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมาเนาะก็ทำเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวสติกเกอร์ตรงนี้มีเขียนคำว่า AMD Ryzen 9 นะครับ อย่างที่บอกต่อไปนี้นะครับ ถ้าคุณจะซื้อ notebook ที่เป็น CPU AMD ให้มองหาสติกเกอร์ที่มันเป็นดำส้ม ถ้ามันเป็นดำส้มหมายความว่า CPU ที่เขา built in มาเนี่ยจะมีในส่วนของตัว AI มาให้นะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเขาจะมีตัวปุ่ม Copilot ก็รองรับฟังก์ชัน AI แบบเต็มรูปแบบ การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX นะครับ รับประกัน Onsite Service 3 ปีนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว Touchpad นะครับ ก็เป็น Touchpad ไซส์ขนาดใหญ่กว่ามาตรฐานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการทำขอบลงไปแบบลึกชัดเจน ตัวปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามันสามารถกดใช้งานได้ในทันทีเลยว่าคุณต้องการคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็แค่ไปด้านซ้ายหรือด้านขวาแค่นั้นก็คือจบเลยนะครับอ่ะต่อมาในส่วนตรงนี้ครับ NVIDIA Advanced Optimize Optimize มาเรียบร้อยตัวการ์ดจอ 4060 ตัวนี้นะครับ 115 วัตต์กำลังไฟแค่นี้เหลือกินเหลือใช้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือ Liquid Metal ครับ ปกติเนี่ยเราจะเจอกับใน notebook body ตัวท็อป เช่น Predator หรือถ้าสมมุติเป็นยี่ห้ออื่นๆ ก็ต้องเป็นตัว top line top series นะครับ หลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าตัว Acer Nitro เนี่ยมันจะเป็นรุ่น Entry Level Low to mid mid to low นะครับ แต่เขาใช้ตัว Liquid Metal มาแล้ว เพื่อในการระบายความร้อนที่ดีที่สุดนะครับเขาก็เลยใส่ตัวนี้มา แล้วก็ notebook เครื่องนี้ครับ รองรับ Wi-Fi 6E เป็นที่เรียบร้อย ใครที่แบบว่าต้องการใช้ Wi-Fi แรงๆ ระดับ1กิกตัวนี้ใช้งานได้แน่นอนนะครับ มีระบบตัดเสียงนะครับ เป็นตัว AI Noise Reduction นะครับเวอร์ชัน2.0 แล้วก็ตัวพอร์ต USB Type C ที่เราเห็นนะเป็นพอร์ตตัว USB 4 แล้วนะครับ คุณสามารถเอาไปต่อ Dongle การ์ดจอแยกได้ด้วย ถ้า notebook เครื่องนี้ยังแรงไม่พอในอนาคต มี RTX 5090 อย่างนี้ เอามาเสียบใช้งานผ่านตัว USB 4 ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ต HDMI เครื่องนี้ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ HDMI 2.1 นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองแกะเครื่องกันดูดีกว่าว่าเครื่องเดียวนี้เนี่ยด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างไปแกะกันเลยครับ เปิดฝาออกมานะครับ เราก็จะเจอกับในส่วนของตัวชุดระบายความร้อนนะครับจะมีheat pipe ทั้งหมด 3 เส้นด้วยกันเป็นเส้นยาว 1 เส้นที่พ่วงด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็เส้นเล็ก 1 เส้นทางด้านซ้ายแล้วก็เส้นขนาดกลางเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะครับพัดลมก็ระบายความร้อนได้แบบสบายๆในส่วนของตัว PCB สีเขียวไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่า notebook เนี่ยยังไงยังไงปิดไปมันก็มองไม่เห็นนะครับส่วนของ RAM นะครับเครื่องนี้เนี่ย32 GB DDR5 ใส่มาเป็นแบบ 16 GB คูณ 2 พร้อมทั้งในส่วนของตัว M.2 ตัวนี้นะครับจะมี 1 ตัวด้วยกันเป็นแบบ1 TB ติดตั้งมาทางด้านซ้ายมือนะครับแต่ว่าด้านขวามือเนี่ยที่มันมีเขียนเลข 2 อยู่เนี่ยเขาจะมีช่องว่างอยู่ 1 ช่อง คุณสามารถอัปเกรดในส่วนของตัว M.2 ใส่เพิ่มเข้าไปได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดตัวเก่าออกนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับจะเป็นยี่ห้อ SMP นะครับความจุเนี่ยจะอยู่ที่ 76 วัตต์อาวแต่ใช้งานได้จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 74 วัตต์อาวนะครับพร้อมทั้งลำโพงด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็จะมีในส่วนของตัวการ์ด Wi-Fi นะครับที่เขาติดตั้งเอาไว้ให้ ถ้าสมมติใช้ไปแล้วคุณอยากจะอัปเกรดเป็น Wi-Fi 7 เนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้แต่ผมบอกเลยว่า Wi-Fi 7 ยุคนี้ยังใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแค่ Wi-Fi 6E ตัวนี้ก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับก็เป็นว่าผมบอกเลยนะครับสเปคทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเห็นไปเนี่ยน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณ 2.34 กิโลเท่านั้นนะครับไม่ถึง 2.4 ก็ถือว่าเป็น notebook Gaming สเปคแรงตัวโหดที่น้ำหนักอยู่ใน range กลางๆ ไม่เบาไม่หนักเกินไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมของเครื่องตัวนี้เนี่ยโหดขนาดไหนไปชมกันครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Acer Nitro ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอก CPU นี่ตัวโหดเลยครับ Ryzen 9 ในรหัส 8945HS นะครับ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ 8 core 16 thread ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยรองรับ PCIe 4.0 อยู่นะครับ ยังไม่ได้รองรับ 5.0 เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว RAM เนี่ยจะเป็น DDR5 32 GB นะครับ bus ความเร็วอยู่ที่ 5,600 ด้วยกันนะครับ การ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นตัว 780M แล้วก็การ์ดจอแยกจะเป็น RTX 4060 ซึ่ง RTX 4060 ตัวนี้เนี่ยมันสามารถ boost ความเร็ว GPU clock ขึ้นได้อีก 100 MHz ถ้าคุณปรับในรูปแบบของ Turbo Mode ของในส่วนของตัว Acer Nitro Zen นะครับ อันนี้ผมก็วิธีการ test จะปรับ Acer Nitro Zen ให้เป็น Turbo Mode ไว้ การ์ดจอตัวนี้ครับจะเป็น Max TGP อยู่ที่ 115 วัตต์ด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัว Benchmark ตัวนี้นะครับ Single Thread เนี่ยได้ที่ 698 ครับ Multi Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 7,085 แต้มเลยนะครับ อันนี้ถือว่าสูงพอสมควรเลย แล้วก็ในส่วนของตัว SSD นะครับ ตัวนี้ read 7,000 write 6,600 random 4K 58 และ 229 ซึ่ง SSD ตัวนี้เนี่ยให้ความจุ1 TB ผมมองว่าเขาให้ SSD แบบทั้งแรงทั้งความจุเยอะเพียงพอต่อการใช้งานมากๆนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของตัว Cinebench 23 กันบ้างนะครับ ตัวนี้ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 15,712 แต้ม แล้วก็ในส่วนของตัว Single Core จะอยู่ที่ 1,751 แต้ม ต่อมาในส่วนของตัว Cinebench 2024 นะครับ ตัวนี้เนี่ย Multi Core จะอยู่ที่ 916 แต้ม แล้วก็ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 103 แต้ม ส่วน GPU เนี่ยจะได้ที่ 1748 แต้ม ถือว่าสูงเลยสำหรับในส่วนของตัว GPU นะครับ และต่อมาครับเรามาลองดูคะแนนทั้งระบบกันอย่างเจ้าตัว PC Mark 10 ครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้คะแนนที่ 8,664 แต้ม เรียกได้ว่าเกือบ 9,000 เลยนะ อันนี้ถือว่าสูงมากนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว 3D Mark Fire Strike ครับ ได้คะแนนที่ 24,380 แต้มครับ ต่อมา Time Spy นะครับ จะได้คะแนนที่ 11,069 แต้ม Speedway จะอยู่ที่ 2,654 แต้ม ตัว Street Nomad นะครับ ได้ที่ 2,398 แต้ม และตัว Port Royal ครับ อยู่ที่ 6,128 แต้ม และต่อมากับโปรแกรม Geekbench 6 นะครับ ตัวนี้ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 2,569 แต้ม แล้วก็ Multi Core เนี่ย 13,046 แต้มนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ผมต้องบอกขอย้ำอีกหนึ่งรอบว่าเราเซตเจ้าตัว Acer Nitro Zen เนี่ยให้ max ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพัดลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมดที่เซตเป็นแบบ Turbo Mode นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลอง test เกมกันครับ ต่อมากับเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 นะครับ อันนี้เราจะปรับเป็นแบบเต็มหน้าจอ Full Screen Full HD เป็นแบบ 2560คูณ1600 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Quality ตัวนี้ปรับเป็นแบบสูงสุดเลยนะครับ DLSS ก็ปรับเน้น Quality นะ แล้วก็เปิดในส่วนของตัว Frame Gen เอาไว้ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่า ปรับแบบเทพสุด สวยสุด ดีสุด มันจะเล่นได้สักเท่าไหร่กันเชียวกับเจ้าตัว RTX 4060 115 วัตต์ครับ เปิดมาครับก็ได้มาที่ 90 80 เฟรมเลยทีเดียวเชียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูง เพราะอันนี้เราปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดนะครับ โอ้โห เอาจริงๆ เกินคุ้มค่ามาก การ์ดจอนี่รันได้ประมาณ 90 วัตต์ เอาจริงๆนะครับผมเคยบอกไปแล้วเนาะในส่วนของตัวการ์ดจอ ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เต็มแบบ 130 วัตต์อะไรต่างๆ แต่ NVIDIA ส่วนมากเขาจะล็อกวัตต์กันไว้อยู่แล้วนะครับ ก็วิ่งได้เต็มที่ก็อยู่ประมาณ 100 วัตต์อยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ได้ 115 วัตต์ วิ่งจริงก็ 90 วัตต์ ผมถือว่าโอเคเลย ในเรื่องของการระบายความร้อน GPU เนี่ยอยู่ที่ 62 องศา ถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับกับ frame rate average เฉลี่ยเท่าที่ผมดูก็ประมาณ 95 เฟรม อันนี้ก็ถือว่าโอเค ส่วนของตัว RAM เนี่ยก็ใช้งานอยู่ที่ 17 กิกก็เพียงพอต่อที่เขาใส่มา 32 กิกแล้ว เครื่องนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมเติมแต่งแล้วนะ แค่นี้จบ ถือว่าแรงใช้ได้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูสรุปเฟรมกันดีกว่าว่า Call of Duty ตัวนี้เนี่ยได้กี่เฟรมมา นี่ครับ frame rate average อยู่ที่ 90 เฟรมด้วยกัน ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ในส่วนของตัว CPU ตัวนี้ก็จะปั่นเฟรมได้ถึง 375 เฟรม แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 137 เฟรม ไปลองดูเกมต่อไปกันดีกว่าปะ สำหรับเกม Forza Horizon 5 นะครับ Resolution เราปรับเหมือนเดิม 2560 คูณ 1600 DLSS เปิดนะครับ Frame Gen เปิด Reflex Low Latency เปิดไว้นะครับ แล้วก็ Graphic Extreme เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า เกมนี้กี่ร้อยเฟรม นี่ครับ frame rate ที่ทำออกมานะครับ อยู่ที่ 77ถึง78 frame rate ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพแบบ 2K นะ 2.5K 2560คูณ1600 แล้วก็ในส่วนของตัวอุณหภูมิการ์ดจออย่างที่ผมบอก อันเนี้ย 56ถึง57 องศาเท่านั้นเย็นกว่าเกมเมื่อกี้อีกนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยมีการ boost ความเร็วไปสูงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ frame rate อาจจะเฉลี่ยไม่ถึง 100 เฟรม ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณช่วง 80 เฟรม ก็เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ไปดูกันครับ Average Frame Rate ของเกม Forza Horizon 5 นะครับ ก็จะได้ที่ 82 frame rate เล่นสบายครับ ใครอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ไปปรับ Full HD อันนี้ก็เหลือเลย ลองดู Elden Ring กันบ้างนะครับ อันนี้ผมปรับสูงสุดทุกอย่างเลยนะ แล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับสูงสุด เรามาลองดู 2560คูณ1600 เกมนี้ล็อก 60 เฟรมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเล่นได้สบาย ใครที่แบบอยากจะเล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง Elden Ring นะครับ เน้นแบบ Effect สวยๆโอ้ยเครื่องนี้ผมว่าตอบโจทย์เลย แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยสีจอมันก็ดีด้วยนะครับ แหมเสียดายไม่มีบอสแถวนี้ เนี่ยเราไปลองดูแสงเปลวไฟกันดูนะครับ frame rate มี drop ลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ นี่ฉากที่ตีกัน 50 กว่า frame rate นะ ถ้าคุณบอกว่าอยากให้เฟรมแบบไม่มี drop ไม่มีหน่วงเลย คุณอาจจะลดในส่วนของตัว graphic quality ลงมาสักเล็กน้อยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นฉากฝนตกมันก็จะมีการกิน texture อะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้ครับ 4060 ไม่ธรรมดา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Acer Nitro 16 ปี 2024 นะครับ ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า เฮ้ย เมื่อกี้ที่เราลอง bench ในส่วนของตัว Cinebench กันนะครับ ลอง bench ในส่วนของตัว CPU-Z นะครับ ผมได้ลองดู CPU-Z เนี่ย ความร้อน CPU 70 กว่าองศา อันนี้ถือว่าเย็นนะครับ และถ้าสมมติลอง run ในส่วนของตัว Cinebench เนี่ย ก็บอกตรงเลย เฮ้ย อยู่ใน range ประมาณ 80 อันนี้ถือว่ารับได้มาก อาจจะเป็นเพราะในส่วนของตัว Liquid Metal นะครับที่ทาง Acer เนี่ยเขาได้ built in ใส่ลงมานะครับทำให้มันสามารถระบายความร้อนได้ค่อนข้างดี แล้วขณะการเล่นเกมเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าทั้งในส่วนของตัวการ์ดจอ ทั้งในส่วนของตัว CPU เนี่ยเย็นมากนะครับ notebook รุ่นใหม่ๆเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยถ้าคุณทำมาเป็น gaming แล้วทำแบบใส่ CPU สัก Ryzen 7 Ryzen 9 มาแล้วเนี่ยพอเขาใช้เป็นตัว Liquid Metal เนี่ยมันทำให้เครื่องเนี่ยมันเย็นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะคลายกังวลใจกันไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้งานของ CPU ตัวนี้ได้เต็มประสิทธิภาพด้วยเพราะว่าเจ้าตัว Ryzen 9 8945HS ตัวนี้8 core เนี่ยมันสามารถ boost ได้ถึง 5.2 กิกก็ทำแบบเรียกว่าใช้งานได้เต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ 55,990 บาท เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งลิงก์รายละเอียดใต้ description ให้ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันเอานะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ